And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
ทำไมคุณถึงได้ทำแบบนี้ล่ะ ทั้งๆที่เธอก็เป็นน้องสาวของคุณเองนะ ส้ม เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมเธอถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ นี่มันทำรุนแรงเกินไปแล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะ มันมากเกินไปแล้วนะ
<laughs> ทำไมมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ ฉันไม่มีหน้าออกไปพบใครอีกแล้ว
ส้ม ส้มนี่เธออยู่ในนั้นมานานแล้วนะ ออกมาสักทีเถอะนะ ฉันรู้ว่าเธอกำลังเสียใจอยู่นะ แต่เธอควรจะกินอะไรบ้าง ตั้งแต่เธอกลับมาเธอไม่กินอะไรเลยนะ
<laughs> ตอนนี้ชีวิตของฉันมันไม่เหลืออะไรอีกแล้วอะนายไม่ต้องมายุ่งกับฉันให้ฉันเน่าตายอยู่ในนี้ไปเลย <laughs> ทำไมกันนะ ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกเขาแล้วแท้ๆ
โถ่เอ้ย ฉันก็ไม่เก่ง
กำลังทำอาหารอยู่งั้นเหรอ
อ่ะ ในที่สุดก็ยอมออกจากห้องสักทีนะ มีคนอยากจะเจอเธอน่ะ ตามฉันมาทางนี้หน่อยสิ
เอ๊ะ มีคนอยากจะเจอฉันเหรอ ใครกันอะ
ทุกคนครับ เธอออกจากห้องมาแล้วครับ
ส้มลูกหลานยาย คุณตา คุณยาย ยายไอติม เธอมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ก็คุณพายุบอกเรื่องของแกให้พวกเราฟังนะสิ คุณพายุน่ะเป็นคนพาพวกเรามาที่นี่ พวกเราเป็นห่วงแกมากเลยนะ
หลานตาผมสวยๆของหนูพังหมดแล้ว
ยายพอจะเดาออกแล้วล่ะว่าเป็นใคร ต้องหาเวลามาคุยกับแม่เราหน่อยซะแล้ว <sighs> ใช่ค่ะ หนูว่านะ ต้องเอาเรื่องพวกนั้นให้ถึงที่สุด แต่ก่อนอื่นต้องพาส้มไปทำผมให้มันเรียบร้อยกว่านี้ก่อน หนูมีเพื่อนเป็นช่างทำผมอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้เรียบร้อยขึ้นน่ะ
<coughs> ยีจี๊ดฉันอยากให้แกน่ะจัดการ ผมทรงนี้ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ แบบนี้พอจะแก้ได้หรือเปล่า โอ้โห นี่ฉันเคยเจอเคสที่ผมสั้นๆแล้วมาทำผมก็ว่ายากแล้ว แต่นี่มันสั้นมากเลยนะ ฉันว่าถ้าคุณยืดผมก็น่าจะตัดให้เป็นทรงสั้นๆได้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้ก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาละค่ะ งั้นเพิ่มตรงนี้นิดตรงนี้หน่อย ตัดตรงนี้อีกหน่อย เพิ่มวอลลุ่มให้กับผม แบบนี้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  เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือตกแต่งอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ
<laughs> แบบนี้แหละค่ะดี ทุกคนทรงนี้เป็นยังไงบ้างหรอ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย เพื่อนฉันตัดผมสั้นนี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เหมือนคนใหม่เลยนะหลานตาสวยมากๆเลยล่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเราขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนตารางการลงคลิปเนาะถ้าใครอยากรู้นะว่าลงวันไหนเวลาไหนนะคะ ก็ไปดูได้ที่ทั้งในแฟนเพจ Facebook ของเรานะจ๊ะแล้วก็ใน Facebook ของตัวเราเลยเราจะโพสต์เอาไว้ที่นั่นนะจ๊ะถ้าใครอยากจะ รู้นะจ๊ะเวลาลงคลิปเนาะวันไหนมีละครเรื่องอะไรนะจ๊ะเราก็จะลง 5 วันรวดเลยนะจ๊ะแล้วก็ 2 วันแล้วก็หยุดพักเนาะ <laughs> โอเคค่ะก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัว Friend Forever และยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนดูตอนเก่าๆได้ที่ playlist ของช่องเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย